I've been zoning.
โยก็ขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรายังอยู่กันในเกมวัวทองนะครับ ก็ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเฮียไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เปิดมาที่ทุน 8,500 นะครับ วันนี้ก็ จัดให้แบบเบิ่มๆเลยแล้วกันนะครับ ก็ เมื่อพอดีแบบได้แบบ ยังไงอ่ะเขาเรียกไงอ่ะคือเราสะสมมันเนาะสะสมมาเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์ไปนะก็เอามาเล่นแบบ พอจะปิดอาทิตย์ไปก็เอามาเล่นเป็นแบบ ทุนเยอะๆไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ใครยังไม่กดเข้ากลุ่มเซียนพร้อมก็ฝากกดเข้ากลุ่มเซียนพร้อมนะครับ กลุ่ม Telegram นะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับมาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ก็ วันนี้เราจะเล่นเดินแบบยังไงอะเดินแบบขั้นบันไดนะก็ปรับไปเรื่อยนะเริ่มที่200นะครับ มา มาพี่วัวว่ายังไงเอาดิก้อนทองมาก่อนเลย 2,000 เฮ้ย ได้เยอะอยู่นะ3ก้อนนึงอุ้ย2แถวเข้าด้วยเอาดิยังไง ว่าไป ยังไงพี่วัว ว่ายังไง มาครับมาครับ โอ้โหเงียบกริบเลยว่ะ อุ้ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวซองแดงเพิ่งตกมา2แถวก่อนหน้านี้เองนะโอ้โหแล้วมาเร็วจัดเลยนะโอ้โหเดี๋ยวตกมาให้เลยนะ แบบนี้เรียกว่าแตกน่องเลยนะครับ โอ้โหสุดจัดเลยว่ะเชี่ยไหลมา 20,000 นะเอาดิ อุ้ยโหเฮียไม้200โอเคมาดิ โอ้โหมา เดี๋ยวขอขยับไปที่ไม้400เลยแล้วกันนะครับมา โอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหมาอีก5ก้อนนะทองนะโอ้โหกดทีเดียวเข้ามาอีกเลยนะ โอ้โหมาอีก 12,000 นะครับโอเค ยิดเข้มาจัดจัด อี มา ไปกันต่อที่ไม้800เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวกดนี่ต้องกดแบบนี้นะถ้ากดบวกแม่งมันกระโดดนะ มาไม้800นะมาดิ ยังไงโอ้โหโดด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 อุ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย นี่มันวันอะไรวะเนี่ย ยิดเข้มเอาจัดเลยว่ะพี่วัว เฮ้ย โหเอาตรงกลางขอตรงกลาง3ตัวโอ้โหเชี่ยผ่านหมดเลย เฮ้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ย นี่กดแป๊บเดียวเองนะเชี่ยมาจัดโอ้โหเชี่ยเสียดายไม่ได้คูณ10เวนก้อนทองมาไปต่อครับ ไปต่อ ยังไง โอ้โห โอเคมาอีก 1,600 โดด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 โอ้ย เชี่ยวันนี้ไม่มีหลอกเลยนะ เฮ้ยโอ้โหเอาจัด โอ้โหเคมาดิ โอ้โหก้อนทองเลยป่ะ3อันขอ3อันเชี่ยมาดิ โหยเข้าดีว่ะวันนี้ว่ะ ยิดเค โอ้โหเท่าไหร่วะน่า โอ้โหไหลจัดไหลจัด40,000ยังไหลต่อดูดิคุณผู้ชม โอ้โหเท่าไหร่วะน่ะ6ไหม โอ้โห 72,000ว่ะยิดเค เฮ้ย เชี่ยสุดจัดโอ้โหพี่วัว โอ้โหแสนแล้วอ่ะเชี่ยเอาดิไปต่อแล้วกัน มา โอ้โหเหี้ยสุด มาดิ มาดิยังไง โอ้โหเหี้ยเกือบได้คูณ10โดดอีกดิโดดอีกดิโอ้โห โอเคเริ่มหลอกแล้วนะเริ่มแล้วนะ <laughs> พี่วัวว่าเราจะเริ่มทำการดูดคืนแล้วนะครับ ถ้าท่านสมาชิกยังไม่เลิกเล่น <laughs> โอเค มา โอ้เหี้ยสุดว่ะ เชี่ย โอ้โดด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 โอ้โหหลอกโอเคโดนหลอกแล้วอุ้ยโดนไหมโอ้โหโดนหลอกแล้วโอ้แต่ยังโชคดีนะเหี้ยได้ก้อนทอง โอเคเรากลับมาคืนแล้ว โอ้ย24,000อ่ะเหี้ย5ก้อนได้ตั้ง24,000โอ้โห นี่ถึงว่าเขาถึงบอกว่าแบบใครทุนเยอะแม่งได้เปรียบนะ ดิโอ้โหดูดิก้อนทองมาอีก4ก้อนนะอุ้ยได้โคตรเยอะนะ โอ้โห4ก้อน 16,000อ่ะบ้าไปแล้ว ถึงบอกเลยใครมีเยอะได้เปรียบอ่ะนี่แหละ มีเยอะก็ได้เยอะโอ้โหเหี้ยโอ้โหแล้วซองแดงมา ไปต่อ ยังไง โอ้โหเชี่ยวายมาตรงกลางยังไม่ได้นะ ยังไง โอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้โหทองตกมารัวๆเลยนะ มาอีก 16,000อ่ะ มาไปต่อ ยังไง มาดิไปเรื่อยๆวันนี้โอ้โหโอ้โหเหี้ยเว็บหมุนนานด้วย เอาแล้ว อุ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วก้อนทองเมื่อกี้มึง ยังไง ลุยกันต่อครับลุยกันต่อไปเรื่อย โอ้โหโอ้โหเงียบกริบเลยว่ะเหี้ย พี่วัวว่า เราจะเริ่มทำการดูดคืนแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราให้ไปเยอะแล้ว <laughs> มาโอ้โหดูดี3ก้อนใน 8,000 นะคุณผู้ชมเฮ้ย เอาจริงกดทีเดียว ได้ก้อนทองมา3ก้อนก็เลิกได้เลยนะโอ้โหถ้าใส่ไม้ขนาดนี้นะ เชี่ย ได้โคตรเยอะนะ โดดไหมโอ้โหไม่โดดวะ ดูดิส้มกับซองแดงเมื่อกี้ยังได้ตั้ง 2,000 น่ะ นี่เอาดิกล่องทองมาอีก 12,000 ไอ้เหี้ยได้อย่างเยอะ ดูส้ม4ตัวก็ไม่ขาดไอ้นี่นะก็ไม่ขาดทุนแล้วอ่ะ มาดิ โอ้โหดูดิประทัด5ตัวยังแทบจะได้ทุนคืนแล้วอ่ะ มาดิยังไง โอ้โหเริ่มหมุนนานแล้วว่ะคุณผู้ชม สงสัยคนน่าจะเล่นเยอะละช่วงเวลาเนี้ย โอ้โหแล้วทองมาอีก6ก้อนน่ะ โอ้โหเหลือจะเชื่อแม่งเข้าดีจัดเลยวันนี้ มาอีก 32,000 นะ เฮ้ยง่วงนอน เฮ้ย แหมเวลาดีจริง 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งโอ้โหอย่าเอาเรื่อง มาไปต่อโอ้โหโดดแล้วครับโอ้ยหลังจากที่โดนหลอกไป 2-3 รอบนะมา อย่างไงล่ะโอ้โห สักหนึ่งโดดไปเอ้ยไม่ใช่คูณ10สักหนึ่งรอบ โอ้ได้เยอะจัดเลยนะคูณ10นะ บอกเลยแค่ส้ม4ตัวก็ได้800แล้วอะ ดูคอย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 ดูโอ้โห 40,000 เนี่ยขี้ ก็มาดี โอ้โหเชี่ยมาอีก 40,000 โอ้ ได้โคตรเยอะนะ โอ้ยเชี่ยเอาว่ะ อุ้ยแบบนี้ไปต่ออีกเชี่ยยังไม่ถึง2ว่ะ ไปต่อแล้วกัน ไปต่อหน่อย ยังไง โอ้โหดูเชี่ยทองมาอีก4ก้อน มาลุยกันต่อ มาดิอุ้ยเกือบ2แล้ว มาดิเฮ้ยโอเค โอ้โห2อ่ะสวยๆไป เชี่ยไปต่ออีกนิดนึง ไปต่อแล้วกัน ไปต่อยังไง โอเคมาอีก8ไอ้ทรงดีว่ะไปต่ออีกแล้วกัน สัก25ไป เรามาดูอาการคนโลภกันนะคุณผู้ชม มา ได้ไม่หยุดแล้วได้แล้วไม่หยุดนะมาเอาดิ ดูนะ ว่าตอนจบจะเป็นยังไง เอาดิ เอาดิเอาเริ่มโดนแล้วเริ่มโดนแล้วนี่แหละครับเริ่มโดนแล้ว โอ้โหเริ่มโดนแล้ว ยังไงโอเค กลับมาโอเคกลับมา โอ้โห เชี่ยไม่9,600ไปต่อมาดิสัก25นะ ถึงไหมวะ โอ้โหมาอีก3,600เย็ดเค โดดไหมโอ้โหไม่โดดวะ ยังไง อุ้ยเชี่ยวายตรงกลางยังไม่ได้อีกนะเมื่อกี้ เสียดาย ยังไง โอ้โหเริ่มเงียบแล้วอุ้ยเริ่มโดนแล้ว ขอหนึ่งโดดขอหนึ่งโดดโอเคสวย อุ้ย ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เรียบร้อยไอสัตว์เกือบโดน เฮ้ยโอ้โหนี้ยากอยู่นะแต่ถ้าได้ก็ได้เยอะมากเลยนะโอ้โหซองแดงมาแบบรัวๆเลยนะล่องกลาง อันนี้ก็ได้เอ้า ยังไม่เข้าอ่ะ เข้าเถอะ โอ้โหอันนี้ได้ไหม โอ้โหเชี่ยตรงกลาง3อันโอเคได้อยู่ นะ ถึง25ไหมเนี่ย เท่าไหร่วะน่ะโอ้โห 36,000นะรอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่เนี่ย โอเค202,000ว่ะไม่ถึง3เอ้ยไม่ถึง25ว่ะ โอเคก็ถ้าเล่นต่อก็น่าจะโดนคืนแล้วแหละเพราะเมื่อกี้มันเริ่มดูดคืนแล้วนะโอเคถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากกลุ่ม Telegram เซียนพร้อมไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ใครที่ยังไม่เข้าก็ไปกดเข้าได้ที่ ใต้คลิปเลยนะครับก็ ไปละเจอกันครับ